ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Verse ช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของยานยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีทันสมัยและการรีวิวแบบเจาะลึกครบทุกมิติ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถกระบะที่ไม่ธรรมดาและถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่จาก Ford นั่นคือ Ford Mustang Pick Up Truck รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานความสปอร์ตและความแกร่งในแบบ Pick Up เข้าด้วยกัน จนกลายเป็นยานยนต์ที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ Ford Mustang Pick Up Truck สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโลกแห่งความแรงแบบอเมริกันมัสเซิลเข้ากับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน โดยยังคงเอกลักษณ์ความดุดันและเสน่ห์ความเป็นมัสแตงไว้ครบถ้วน ภายนอกถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดุดัน ฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่พร้อมช่องระบายอากาศแบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉพาะรุ่นที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและไฟส่องสว่างกลางวันรูปทรงดุดัน กันชนหน้าถูกออกแบบให้หนาแข็งแรงและสื่อถึงความเป็นกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้านข้างตัวรถยาวและกว้างขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่กระบะท้าย ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์พิเศษพร้อมยางสมรรถนะสูงเพื่อรองรับทั้งความแรงและการใช้งานหนัก ขณะที่เส้นสายด้านข้างสื่อถึงความสปอร์ตแบบคูเป้ และเสริมด้วยซุ้มล้อที่ใหญ่เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงแนวตั้งแบบ สาม ขีดที่เป็นเอกลักษณ์ของมัสแตงและฝาท้ายระบบไฟฟ้าที่ใช้งานง่าย นอกจากนี้ยังติดตั้งท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่เพื่อแสดงถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ห้องโดยสารภายในของ Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก เน้นความหรูหราและทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ เบาะนั่งดีไซน์สปอร์ตหุ้มหนังคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความสบายและการโอบกระชับ หน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทำงานร่วมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบห้า นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Bang and Olufsen ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเสริมบรรยากาศความหรูหรา นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบแสงไฟ Ambient Light ที่ปรับแต่งได้หลายสีเพื่อสร้างอารมณ์การขับขี่ตามใจผู้ใช้ สมรรถนะของ Ford Mustang Pick Up Truck สองพันยี่สิบหก ถือเป็นไฮไลท์สำคัญโดยมีทางเลือกเครื่องยนต์ที่น่าตื่นเต้น เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังกว่า สี่ร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงเพื่อการลากจูงและบรรทุก อีกทั้งยังมีรุ่นท็อปเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดศูนย์ ลิตรที่เป็นตำนานของ Mustang ให้กำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อย แรงม้า ซึ่งถูกปรับแต่งใหม่เพื่อรองรับทั้งความแรงและการใช้งานแบบปิกอัพ ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองฉับไว ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถเลือกได้ตามการใช้งาน การควบคุมรถถูกออกแบบให้มั่นใจในทุกเส้นทาง โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมเหล็กกำลังสูงเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระและด้านหลังมัลติลิงก์ถูกปรับจูนเพื่อรองรับทั้งการบรรทุกและการขับด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูงทำให้ควบคุมได้ง่ายไม่ว่าจะบนทางตรงหรือทางโค้ง ในด้านเทคโนโลยี Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยอย่างระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Blue Cruise ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยได้บนทางด่วนที่กำหนด กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การถอยจอดและการขับในพื้นที่แคบสะดวกขึ้น ระบบตรวจสอบผู้ขับขี่ป้องกันอาการง่วง ระบบเตือนการชนและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ความปลอดภัยยังถูกเสริมด้วยโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบเพื่อดูดซับแรงกระแทก ถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบตรวจจับวัตถุรอบคันนอกจากนี้ยังมีระบบ Trailer Assist ที่ช่วยควบคุมและทำให้การลากจูงปลอดภัยยิ่งขึ้น ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานแบบกระบะสมรรถนะสูงอย่างแท้จริง ในส่วนของกระบะท้ายฟอร์ดออกแบบให้มีความกว้างขวางและทนทาน พื้นกระบะเคลือบวัสดุป้องกันรอยขีดข่วนแอร์และกันสนิม มาพร้อมจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งเพื่อการบรรทุกอย่างมั่นคง ระบบไฟส่องสว่างเลดรอบกระบะช่วยให้การใช้งานในเวลากลางคืนสะดวกขึ้น นอกจากนี้ยังมีช่องปลั๊กไฟสำหรับใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อต้องการความอเนกประสงค์ ด้านการเชื่อมต่อ Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ ห้าจี และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ฟีเจอร์การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนช่วยให้ผู้ใช้สามารถสตาร์ทรถจากระยะไกล เปิดหรือปิดระบบปรับอากาศล็อกและปลดล็อกประตูรวมถึงตรวจสอบตำแหน่งรถได้ทุกที่ทุกเวลา Mustang Pickup สองพันยี่สิบหก ยังมอบความสมดุลระหว่างความแรงและการใช้งานจริงที่ยากจะหาใครเทียบได้ มันคือการปฏิวัติภาพลักษณ์ของรถกระบะที่ไม่เพียงแต่ใช้งานหนัก แต่ยังมีสไตล์ความหรูหรา และความเร็วในแบบ Mustang ที่ทุกคนใฝ่ฝันสรุปแล้ว Ford Mustang Pick Up Truck สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงกระบะทั่วไป แต่มันคือรถที่รวมความเป็นสปอร์ตคาร์ระดับตำนานกับความแข็งแรงของรถปิกอัพเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ผู้ที่รักความแรง และยังต้องการการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หากคุณอยากติดตามการรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Auto Verse เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ที่จะมาถึง